จาก Sakda Shop ครับ มาดูอาการยอดนิยมของรถ Honda City รุ่นนี้ครับ สาเหตุคือไฟเบรกค้าง ตัวที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดอาการเบรกค้างก็คือ อยู่ที่ด้านล่างนี้เลยครับ เปิดฝาออกมา แล้วชุดเบรกชุดนี้
ตัว stopper แป้นเบรก แล้วก็ตัว stopper ไปที่เป็นพลาสติกนะครับ ที่อยู่ตรงรูนี้นะครับ แตกไปแล้ว นี่เลยครับลักษณะตัว stopper เนี่ยเศษส่วนของตัว stopper ที่อยู่บริเวณนี้ เวลาเบรกเขาต้องมาเหยียบกระเดื่องสีขาวเห็นไหมครับ ตอนนี้ไม่มีกระเดื่อง เพราะตัว stopper ที่เป็นรูเนี่ยหายไปแล้วแตกไปแล้วตามอายุการใช้งาน เพราะเป็นพลาสติก เดี๋ยวเราจะใช้ น็อตโลหะมาใส่แทน ให้อยู่ยาวใช้ได้ตลอดชีวิตเลย โอเค สักครู่ครับ
น็อตที่ยึดหลบ สามเหลี่ยมชั้นวางของครับนี่ ตัวนี้เลยครับ เป็นน็อตขนาด 11 มิล ไปลองใส่ดูเป็น ตัว stopper แทนจากพลาสติกเป็นโลหะแทนครับ อยู่ได้ยาวตลอดชีวิตเลย ไปดูกันครับ
แล้วเราก็เสร็จแล้วใส่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์ 11 มิลนะครับ ใส่เข้าไป ตรง ตัวสวิตช์ ก็จะมีตัว stopper แล้วนะครับ ทีนี้อยู่ยาวเลยครับ ยันโลก อยู่จนกว่าจะรถผุพังไปเลยครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเปลี่ยนกันไปบ่อย เพราะว่าเป็นโลหะ แน่นอนครับ งบไม่ถึง 10 บาทเอง โอเคครับ ลองเปลี่ยนกันดูครับ มาตาเน่